สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย สาม นะครับ พี่ๆตำรวจจราจรกลางนะครับวันนี้มากวดขันวินัยจราจร มีคำสั่งของนายนะครับออกมาตั้งด่านจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรแล้วก็รถที่ฝ่าฝืนเวลานะครับเยอะพี่ๆตำรวจเขาก็มาสแกนนะครับนะ อ่า นี่ครับ พี่ๆเขากลัวหน้าดำนะครับก็เอามาปกปิดนะครับใบหน้านะ เออ อันนี้เราก็ให้ผู้บังคับบัญชาได้เห็นนะครับนะอันนี้เราไม่อยากจะไปพูดอะไรเยอะนะครับ เต็มรถเลย